สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวคู่หูวัยรุ่นปารีสนะครับซึ่งโอ้โหเอ็มบัปเป้กลับมาเป็นฟอร์ม C นะครับก็เล่นพอเล่นได้นะครับก็ไปวัดดวงอีกทีนึงส่วนมอยเซ่คีนก็ยังเป็นฟอร์ม C อยู่แต่ว่าเป็นลูกรักผมไปแล้วนะครับเป็นตัวหลักผมไปแล้วนะครับก็หาช่องดีมากนะครับยิงก็ดีนะครับแล้วผมก็ได้ยัด skill double touch ให้มันไปนะครับ ก็บอกเลยว่า สุดจัดประหลัดขิกแน่นอนนะครับเดี๋ยว เราจะเอาไปจับคู่ลง rank กันนะครับตอนนี้ก็นะ ranking ผมก็ลดพวบเลยนะครับรู้สึกแบบเล่นเวลาเล่นออนไลน์เดี๋ยวนี้ มันหน่วงๆยังไงไม่รู้นะครับก็เลยแบบแพ้บ่อยมากเลยครับโอ้โหตอนนี้จากพันสี่เหลือพันสามสี่สิบสองแล้วนะครับก็ลดแบบไม่เกรงใจผมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะ ranking เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับก็ อยู่ในระดับดีนะครับไม่ถือว่าแย่อ๋อแล้วนักเตะเราก็ค่อนข้างฟิตนะครับเอ็มบัปเป้หัวตั้งเลยครับแล้วก็ มอยเซ่คีนนะครับก็เขียวเลยนะครับลูกศรเขียว ถือว่าไม่ตั้งแต่ว่าก็ฟิตนะครับเจอทีมเขานะครับใช้แผน สาม สาม สอง สอง นะครับโอ้โหแผนอะไรครับเนี่ย ดูแล้วท่าจะกลางแน่นมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจาะเข้าหรือเปล่านะครับตรงกลาง เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าเราจะสู้ได้ขนาดไหนนะครับก็เต็มที่นะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับแพ้เป็นพระชนะเป็นไหมนะครับแฮ่อะไรครับเนี่ยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า เอ็มบัปเป้นี่ก็สุดในเรื่องของความเร็วแล้วก็การหาช่องนะครับยิงก็คมนะครับ skill ก็เยอะแต่ว่ามอยเซนคีนนะครับมันเหมือนกับเป็นตัวที่แบบมันมีพลังแฝงอะไรแปลกๆผมสำหรับผมนะแบบแทงไปหลุดเฉยนะครับยิงก็คมนะครับแล้วโห skill rising shot นะครับอย่างแรงเลยนะครับพุ่งฟุบฟุบฟุบโอ้โห ยิงแล้วแบบมันมือนะครับ <laughs> ใครมีก็ลองเล่นดูได้นะครับเกมนึงเวลาโอ้โหแล้วจังหวะนี้ชนกันนะครับ ผมเปลี่ยนไปใช้ชุด อาร์เซนอลนะครับเพื่อ buff ให้กับกองกองกลางกองกลางกองหลังของผมนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันรั่วๆยังไงไม่รู้นะครับช่วงนี้ จ่ายขึ้นมาให้กับคาฟูครับ เล่นจากด้านข้างฮะแล้วแทงมาให้กับมอยเซ่มอยเซ่พลิกหาเพื่อนครับแล้ว double touch มาจังหวะนี้จะยิงโอ้โห ติดแบ็คแฮมครับ โดนกระแทกไว้ก่อนนะครับก็เลยยิงไม่ได้นะครับอาจจะยิงมุมนั้นเข้าก็ได้นะครับด้วย skill rising shot นะครับใครจะรู้นะครับเพราะมันยิงมั่วๆก็เข้าได้นะครับ แล้วเขาส่งมาให้เรานะครับโอ้โหใจดีอีกนะครับเนี่ย วิเอล่าครับ แทงมาให้กับเจอลาดเจอลาดโอ้โหเอ็มบัปเป้ขอแล้วแต่ไม่จ่ายเอ็มบัปเป้นะครับโอ้โห จะจ่ายให้กับมอยเซ่นะครับแต่มันไม่ผ่านนะครับ ก็ค่อนข้างแน่นนะครับหลังแบบนี้ หลังสามกลางสามนะครับโหแน่นแบบตุดๆติดๆกันเลยนะครับ ตุดๆคืออะไรวะ <laughs> อะไรของผมครับเนี่ย แล้วตัดบอลได้ครับจิลเบโต้ คาฟูครับเบคเคนบอเออร์เติมขึ้นสูงเลยครับกองหลัง บางบอลครับโอเคยังได้อยู่ครับแล้วก็หาเหลี่ยมแหมเข้าไม่ได้ครับจ่ายให้คาฟูแล้วยกเข้ามา เออเราน่าจะได้เราน่าจะได้ลูกเตะมุมนะครับ อ้าว อ้าวโอ้โหโดนเราตรงไหนวะเนี่ยนะครับผมก็ไม่เห็นนะว่ามันโดนเรา เอออะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับตัดบอลได้ครับบอลอยู่ที่แคมเบลครับเวล่า จ่ายมาโรนัลดินโญ่ครับ จิลเบโตซิวาจ่ายมาเฮาและเอ็มบัปเป้ครับไม่ทันกุลิตแหละครับ บูโน่แฟร์นันเดสจ่ายมาให้กับไฮเวด โรนัลโดครับแหมจ่ายกันเร็วนะครับภาคไม่ทันเลย แต่มันได้ครับแล้วจังหวะนี้อ่าได้สวนกลับเลยครับผม โรนัลดินโญ่แทงไหมกับมอยเซ่โอ้โห มัน นะ เขา ออกตัวก่อนนะครับอายังตัดบอลได้ครับ จ่ายปาดเข้าในไหมกับโรนัลดินโญ่แล้วได้ยิงไกล แหม หลุดกรอบโคตรเยอะนะครับโอ้โหยิงไม่ได้ลุ้นเลยนะครับโรนัลดินโญ่
More possible than probable.
ตั้งเตะจากโอลิเวอร์คาร์แหละครับ โยนยาวมาให้กับเอ็มโปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้นะครับเนม่า เบคแฮมครับ จ่ายสั้นๆให้กับโรนัลโดครับแล้วก็จ่ายให้ฮาแวร์ต บูโน่บูโน่บูโน่โอ้โหต้องคืนหลังไปก่อนนะครับเพราะมันเต็มนะไปไม่ได้ฮะ แล้วจังหวะนี้ฮาแวร์ตครับโอ้โหจะเปิดไปนะครับแต่ว่าเดวี่ตัดบอลได้อ่าแล้วได้สวนกลับอีกครั้งหนึ่งเจอลาดครับ จ่ายมาที่โรนัลดินโญ่ ให้กับมอยเซ่ครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ครับหลุดเลยครับจังหวะนี้จะโอ้โหไม่ยิงครับเออ รู้สึกว่าถ้ายิงก็น่าจะติดบล็อกนะครับเมื่อกี้ผมก็เลยเลือกส่งมาจะให้ มอยเซ่ยิงนะครับแต่มันก็ไม่ทันนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับ ผมก็อาจจะคิด ไปไกลเองนะครับจริงๆยิงก็อาจจะเข้านะครับก็นะเสียดายครับผม ไม่เป็นไรครับเราได้บุกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นเกมสวนกลับครับมอยเซ่คินเบิร์นให้กับ เอ็มบัปเป้ครับแล้วแทงมาให้กับมอยเซ่โอ้โหไม่ทันเลยครับ หมดเวลาครึ่งแรกหรือเปล่าเอาแล้วตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหจากความผิดพลาดของโอลิเวอร์คาร์นเลยครับ เคลียร์ออกมาแล้วมอยเซ่ตัดบอลได้ครับแล้วโอ้โหเท้าซ้ายคมจริงๆนะครับ ขนาดมุมมันไม่มีนะครับก็ยังยิงเข้าไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็หมดครึ่งเวลาแรกเลยนะครับผม เออก็นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับเราก็บุกอยู่ฝั่งเดียวนะครับก็ มีโอกาสยิงประตูแค่สองครั้งนะครับทั้งเกมเออก็ รู้สึกว่าต้นเกมจะเงียบๆนะครับ ถ้าสองตัวนี้เป็นฟอร์ม A เมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นฟอร์ม C อยู่ก็ต้องลุ้นกันว่าตาไหนฟิตตาไหนไม่ฟิตนะครับก็เลยอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ เมสซี่ฮะเขาเปลี่ยนมาคินยอสเหรออ๋อเปลี่ยนมาคินยอสออกนะครับเอาปิเก้เข้ามาแทนนะครับ เปลี่ยนหลังนะครับโอ้โห สายเบิร์นวันทูมาครับโอ้โหมอยเซ่คีนครับแม่ แบบนะเนี่ยมันชอบเป็นแบบนี้เวลาจ่ายบอลให้แล้วแบบบอลผ่านหน้าผ่านตาไปเฉยนะครับ แล้วแบบไม่แย่งไม่รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นบ่อยมากเลยแล้วผมก็พลาดแบบ ชอบพลาดโดนยิงง่ายๆนะครับก็เลยแรงตกรัวๆเลยครับ กิโตจ่ายกับโรนัลดินโญ่ครับ ติดมอลดินี่มอลดินี่จะสวนกลับมาให้กับโรนัลโดพลิกไปพลิกมาแล้วจ่ายเมสซี่ครับ เมสซี่เปิดเข้ามาข้างในเอาแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเอาเอาโดนโดนมาเนี่ยโอ้โหโอ้เฉียดไปนิดเดียวครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลยแบบ แพ้บ่อยมากๆเลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ รู้สึกว่ามันอยู่ๆมันก็เหวออยู่ๆมันก็เอ๋อไปเลยนะครับ ตอนแรกๆก็ขึ้นมา พันสามแปดสิบแปดสิบสองแล้วนะครับก็นึกว่าจะขึ้นพันสี่อีกรอบนึง พอหลังจากนั้นหลุดฟอร์มเลยครับแพ้รวยสามตาสี่ตาติดนะครับคือแบบอะไรไม่รู้นะครับงงเลยฮะ บอยเซ่คิงครับโอเคเก็บบอลได้อยู่ครับ จ่ายออกข้างไปให้คาฟู เวล่า โรนัลดินโญ่ครับแล้วโอเคคลึงบอลได้อยู่ครับ ส่งบอลช้าครับโดนตาบอลได้แล้วจังหวะนี้จะเป็นสวนกลับของโรโดจ่ายให้กับเอ็มบัปเป้ครับ แต่ว่าไม่ถึงเอ็มบัปเป้ฮะ เวล่า เอาแล้วโอเคยังได้อยู่ครับแล้วมอยเซ่วิ่งขอช่องทำมือลึก พากไม่ถูกเลยนะครับวิ่งขอช่องทำมือวิ่งทำมือขอช่องนะครับโอ้โหอะไรของกูเนี่ย แต่ภาคคน ภาคอะไรของผมวะเนี่ยนะครับเหมือนคนไม่ได้นอนนะครับ นอนน้อยแต่นอนนะนะครับผม บูโน่ แฟร์นันเดสครับจ่ายกับเอ็มบัปเป้โรนัลโดได้ยิงโอ้ยแต่ดีนะครับมันก็ไม่ได้หนีมือปีเตอร์เช็คสักเท่าไหร่นะครับ เวล่า โรนัลดินโญ่ครับเบิ้ลนะกับเจอหลาดคืนในโรนัลดินโญ่ครั้งหนึ่งแล้วรอโอ้โหมอยเซ่ได้ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห อ่าไม่หนีมือผู้รักษาประตูเท่าไหร่นะครับ ยิงตรงผู้รักษาประตูเลยนะครับผมก็ไม่ได้ลุ้นนะฮะ เจอหลาดเปิดโค้งๆเข้าไปแล้วโอ้โหเดวี่ครับตีลังกาจักรยานอากาศนะครับแต่ว่าถ้าหม่งธรรมดามีสิทธิ์ลุ้นกว่านี้นะครับผม <laughs> ไม่เอานะเลิกตีลังกาเลยนะครับ เอ่อตีลังกาทำไม่ได้ลุ้นเลยนะครับเนี่ย เอ็มบัปเป้ ผมขึ้นมาให้กับเอาละบอลถึงมอยเซ่ครับ มอยเซ่รอเอ็มบัปเป้วิ่งเอ็มบัปเป้เอาแล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้กระชากเบียดกระแทกกระแทกแล้วได้ยิงผู้ติดเซฟอีกแล้วครับเออโอลิเวอร์คาร์นเลยครับ ยังไม่ยอมให้เป็นประตูที่สามนะครับยังเซฟได้ฮะ เมสซี่เอาละจ่ายมาติดอย่างนี้แล้วได้สวนกลับอีกครั้งหนึ่งเจอหลานผูอะไรครับเนี่ยวิ่งไม่ทันเลยนะครับ ไม่พร้อมเล่นเลยครับเอาแล้วแคมเบลหลุดตำแหน่งครับจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วโรนัลโดจ่ายมาให้กับเอ็มบัปเป้ครับแล้วโรนัลโดหลุดมาอย่างนี้บีบโอ้โห มาเราดีนะเราดึงผู้รักษาประตูออกมาบีบมุมได้นะครับ ก็ผมดึงออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยให้ผู้รักษาประตูยืนตำแหน่งตรงนั้นนะครับมันทำให้มุมที่เขาจะได้ยิงมันแคบลงนะครับมันก็เป็นเทคนิคของการบังคับผู้รักษาประตูนิดหน่อยนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับแต่อย่าดึงมาหมดนะนะครับถ้าดึงมาหมดมันจะหลุดไปเลยนะครับโดนชิปเรียบร้อยนะครับ เจอหลานครับจ่ายมาให้กับเอ็มบัปเป้ทดเวลาสองนาทีนะครับแล้วก็ได้บุกน่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายครับเอาแล้วแหมโดนตะบอลได้ครับจบเวลาแล้วหรือยังนะครับยังครับเอาเอ็มบัปเป้หลอกมาหนึ่งหลอกมา double touch เราขอยิงด้วยขวาเน้นๆเรียบร้อยโอ้โหติดติดเซฟครับเราจ่ายกันมาเอาเอ็มบัปเป้โล่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์เลยครับผม มันน่าเป็นประตูตั้งแต่ลูกที่มุดเข้าไปยิงโอ้โห เอ่อปีเตอร์เอ่อโอลิเวอร์คานนะครับยังเซฟไม่ได้นะครับแหมไม่งั้นสวยกว่านี้นะครับก็สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็น่าจะจบเป็นครึ่งเวลาหลังเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยครับเคลียร์ทิ้งออกไปนะครับ ก็หมดครึ่งเวลาหลังนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับผมก็เอาชนะไปได้นะครับจากมอยเซ่คีนสองลูกนะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้หนึ่งลูกมาดู เกมกันบ้างนะครับเราครองบอลประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีโอกาสยิงแปดครั้งตรงกรอบหกครั้งนะครับแล้วก็ ทำฟาวล์ศูนย์ครั้งนะครับเราไม่ได้ทำฟาวล์เลยเหรอวะเนี่ย เออเล่นบอลมือสะอาดเกินนะครับ แน่นอนครับแล้วมอยเซ่คีนเป็น Man of the Match ของเกมนี้ไปนะครับ เอ็มบัปเป้หนึ่งลูกหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็เหมือนจะสลับกันในแมตช์ล่าสุดมั้ง <laughs> แมตช์ล่าสุดเอ็มบัปเป้มันไม่ใช่หนึ่งแอสซิสต์นะครับเอ็มบัปเป้มันแฮตทริกนะครับผมอันนั้นมันเป็นฮาแลนด์นะสองลูกหนึ่งแฮตทริกนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู ranking กันเลยนะครับว่ามันจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับขึ้นมาหกแต้มนะครับผม ก็ได้แค่นี้แหละฮะวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ลากันไปก่อน วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิป อี พี หน้านะครับผม
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so